Fullness of Life ช่องนี้ที่เสริมสร้างชีวิต ขอบคุณที่ท่านติดตาม ดูแล้วถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีการอัปเดตวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ
ข่าวประเสริฐยังเป็นคำตอบกับชีวิตคนอย่างแท้จริงเลยนะครับเราเห็นเป็นประจักษ์ชัดกับชีวิตของคน ทั่วโลกเลยนะฮะก็คือคนที่ได้รับข่าวประเสริฐของพระเจ้าได้กลับใจมาเชื่อติดตามพระเจ้าอยู่ในคริสตจักรเนี่ยชีวิตก็จะถูกเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอันนี้เห็นเป็นประจักษ์ชัด และก็เกิดขึ้นกับคนแล้วคนเล่าทั่วโลกนะครับ ดังนั้น คริสเตียนเราเนี่ยนะฮะจึง ถือว่าการได้ประกาศข่าวประเสริฐออกไปสู่ผู้คนนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งและเป็นสิ่งที่พระมหาบัญชาของพระเยซูนั้นได้สั่งไว้ชัดเจนเลยว่าคริสเตียนทุกคนนั้นควรจะรับผิดชอบต่อการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าออกไปสู่ผู้คน เหมือนที่พระเยซูได้ตรัสไว้ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยบอกว่าเหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคนะครับเป็นคำสั่งที่พระเยซูได้สั่งผู้เชื่อทุกคนคริสเตียนทุกคนนะครับว่าเราจะต้องรับผิดชอบต่อคนทุกคนในโลกช่วยเขาให้ได้รับความรอดนะครับ คน ถ้ามาดำเนินชีวิตอยู่ในพระเจ้าชีวิตเขาจะต้องไม่เหมือนเดิมแน่นอนมาเชื่อพระเจ้าชีวิตก็ถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขใหม่และกลายเป็นคนที่มีชีวิตใหม่ นะวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ นี่ฮะคือเหตุที่ทำให้เมื่อ สองสาม วันที่แล้วผมได้เดินทางไปเยี่ยมบุคคลผู้หนึ่งนะครับบุคคลท่านนี้เนี่ยนะเราก็เห็นเด่นชัดว่าก่อนหน้าที่ท่านมารู้จักพระเจ้านั้นเป็นหนังอีกม้วนหนึ่งเลยนะฮะ ถ้าดูหนังฮ่องกงจะเห็นชัดเจนนะครับหนังฮ่องกงจะมีหนังแนวมุมมืดพวกเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลมาเฟียเนี่ยนะฮะโอ้เป็นหนังที่ดูแล้วมันช่างมืดมนเหลือเกินกับวิถีชีวิตนะครับนะ ซึ่งบุคคลท่านนี้ชีวิตท่านก็แบบนั้นเลยนะครับก่อนมาเชื่อพระเจ้าเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลเป็นมาเฟียนะฮะ และพอท่านได้มารู้จักพระเจ้า ชีวิตท่านเปลี่ยนใหม่ พระเจ้าเปลี่ยนใหม่เลยฮะ กลายเป็นคนที่มีชีวิตใหม่ จากมุมที่มืดดำ กลายมาเป็นมุมที่ขาวสะอาด ปัจจุบันท่านเป็นคนที่สอนคุณธรรมจริยธรรม นะโดยใช้พระคริสตธรรมคัมภีร์เนี่ยนะเป็นหลักสอนให้คนดำเนินชีวิตในทางดีนะโดยสอนสัจธรรมความจริงของพระเจ้าให้คนได้รู้ว่าการดำเนินชีวิตที่ดีเป็นอย่างไรนี่นะครับนะ บุคคลที่ผมกำลังพูดถึงนี่นะครับนะก็คืออาจารย์ชาตรีโสพลบรรณลักษณ์ หรือที่คนที่รู้จักด้วยฉายาในสมัยเป็นมาเฟียก็คือเม้งจตุจักรนะครับ คือในวงการเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลมาเฟียในประเทศไทยนี่นะครับก็มีอยู่มากมายหลายคนแต่ละคนก็จะมีฉายาทั้งนั้นนะครับ อาจารย์ชาตรีท่านก็มีฉายานี่แหละฮะเม้งจตุจักรนะครับผมได้รู้จักกับอาจารย์เม้งเมื่อสักสิบปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นคริสตจักรในความหวังก็ได้ไปจัดสัมมนาอยู่ที่ภาคใต้ก็ได้ไปใช้ที่ห้องประชุม มหาวิทยาลัยทักษิณนะครับซึ่งตอนนั้นท่านอาจารย์ชาตรีหรืออาจารย์เม้งเนี่ยก็เป็นรองอธิการบดีอยู่ที่นั่น แล้ว ผมเองก็เป็นวิทยากรร่วมที่ไปบรรยายนะฮะก็เลยได้มีโอกาสได้พบปะได้พูดได้คุยกันนะได้รู้จักกัน เมื่อ สองสาม วันที่แล้วผมก็เลยได้ไปเยี่ยมที่สถาบันพระคัมภีร์เวสลีย์ซึ่งอยู่แถวคลองตันนี่เองนะครับนะซึ่งผมก็ไปไปเยี่ยมท่านเพื่อจะไป ถ่ายทำดูบรรยากาศมาให้ทุกคนได้เห็นด้วยว่านี่คืออดีตมาเฟียอดีตเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลนะที่อยู่มุมมืดเลยนะปัจจุบันกลายเป็นคนที่มาสอนคุณธรรมจริยธรรมสอนหลัก สัจธรรมชีวิตให้กับคนนะครับอ่ะถ้างั้นก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับไปชมไปฟังบรรยากาศที่ผมได้พูดคุยสนทนากับอาจารย์ชาตรีในช่วงที่ผมได้มาเยี่ยมท่านนี้นะครับก็เชิญเลยครับ ครับอาจารย์วันนี้ก็ตั้งใจมาคุยกับอาจารย์นะฮะเพราะว่าก็
ครับ
พี่น้องคริสเตียนในประเทศไทยเนี่ยคงรู้จักอาจารย์
ครับ
ดีนะฮะเพราะว่าชีวิตของอาจารย์โดยประวัติความเป็นมาเนี่ยนะฮะหลายคนก็ได้ทราบถึง
ครับ ครับ
วิถีของอาจารย์ซึ่งก่อนหน้านี้เรียกว่าอาจารย์เป็นคนที่มีมีวิถีชีวิตอีกมุมหนึ่งเลยนะฮะเรียกว่ามุมหนึ่ง
ครับ ครับ มีผู้มีอิทธิพล
เป็นผู้มีอิทธิพลเรียกว่าเป็นมาเฟีย
มาเฟียครับ
และปัจจุบันอาจารย์พอมาเชื่อพระเจ้าเนี่ยชีวิตของอาจารย์ได้ ปรับไปอีกทิศหนึ่งนะเปลี่ยนแบบโอ้คนหนังคนละม้วนนี่นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ที่ผมพูดเกริ่นนำตะกี้คือไม่ไม่เกินความจริงเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับ
ฮะ
โดยพระคุณของพระเจ้านะ
ครับครับ
ครับ
อยากให้อาจารย์เล่านิดนึงอาจารย์ก็คือว่าอยากจะให้อาจารย์เล่าถึงประวัติความเป็นมาของอาจารย์สักนิดนึงและหลังจากนั้นจะพูดคุยเกี่ยวกับบทบาทของอาจารย์ในปัจจุบันนะฮะเชิญนะ
ครับ ครับ ก็ มาจากการที่ผมไปอยู่ตลาดนัดจตุจักร
ครับ
แล้วก็ได้พัฒนาตลาดนัดจตุจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
ก็ต้องมีอิทธิพลเพราะว่ามีคนมากมายมาอยู่ในนั้นเป็นหมื่นๆคน
ฮะ ครับ
ก็ต้องใช้กำลังที่มาจากตัวเราเอง
ในยุคไหนนะอาจารย์
ในยุคเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
นะครับจนถึง ปัจจุบันได้ยังเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการค้าตลาด
เป็นเป็นยุคบุกบุกเบิก
ยุคบุกเบิกรุ่นแรกเลย
ต จตุจักรเลยใช่ไหมฮะ
ครับย้ายจากสนามหลวงมา
ฮะ
นะครับช่วงนั้นก็ ตลาดนั้นก็จะไม่มีรั้วไม่มีอะไรนะกางร่มกางเต็นท์นะครับ
ครับ อืม
อยู่กันแบบ สงครามจริงๆเหมือนสงครามเรฟฟูจีเลย
ฮะฮะฮะ ฮะ
แล้วก็เข้าไป ดูแลพื้นที่แห่งนั้น
อืม
จนได้ฉายาว่าเม้งจตุจักร
ครับ
นะครับ
โอ้และและฉายานี้มันหมายหมายถึงว่า
แล้วหลัง ครับ
ทำไมถึงเกิดเป็นฉายานี้ขึ้นมาได้
ฉายานี้นี่เกิดเพราะชื่อเล่นชื่อเม้งอยู่แล้วนะครับ
อ๋อเป็นชื่อ
ทีนี้ก็ พอ เราไปพัฒนาแล้วก็พยายามทำในสิ่งที่ดีแล้วก็จับผู้ร้ายได้จับโจรได้เราก็ไม่ได้ส่งตำรวจ
อืม
ก็อาศัยว่าคิดว่าต้องใช้กำลัง
ครับ
ก็จัดการแบบ
โอ้เป็นสาร
แบบมนุษย์
สารเตี้ย
สารเตี้ยไป
อ่า
ก็เลยเกิดปัญหาในการ ที่ คนเหล่านั้นเกิดความกลัวเรานะครับแล้วก็กลายเป็นอิทธิพลขึ้นมา
อืม อ่า
จนมีฉายาว่าเม้งจตุจักรก็คือมาเฟียนะครับมาเฟียที่ดูแลในสิ่งที่ดีๆนะครับ
ครับ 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 ครับ
และหลังจากนั้นก็ถูกข้อหามาเฟียในสมัยรัฐบาล ทักษิณชินวัตร
อืม
ก็เลยไปอยู่ที่พัทยา
ก็คือยุคยุคทักษิณนี้เขามีการปรับปราบ
มีปราบมาเฟียใช่ฮะ
ปราบปรามมาเฟียเจ้าพ่อ
ครับก็ไปอยู่ในหนึ่งในในนั้นด้วย
อ่า
ก็เลยมาอยู่พัทยาก็ไม่มีทางออกนะครับจนสุดท้ายก็มารู้จักพระเจ้าที่นั่น ก็ทำให้ได้เห็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบขึ้นดีขึ้นและนำไปสู่ทางแห่งพระเจ้ามากขึ้น
อืม ครับ
ชีวิตตอนนั้นก็ลำบากมากตอนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าพอหลังจากมารู้จักพระเจ้าก็
ครับ
เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราดีขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งเรามีความเชื่อมากชีวิตเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายตัดสินใจเรียนพระคัมภีร์
อืม ครับ
นะครับในขณะที่เรียนพระคัมภีร์นะครับก็ได้ไปเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยทักษิณมศวภาคใต้ระดับสี่เก้าเลย
ภาคใต้ นั่นนั่นคือจุดที่ผมได้รู้จักอาจารย์ครั้งแรกเลยนะ
ใช่ครับครับ
ประมาณน่าจะเกือบสิบปีเลยเนาะ
ประมาณสิบปีได้แล้ว
สิบปีได้ฮะ
ครับ
ตอนนั้นที่ทางคริสตจักรความหวังเราไปจัดงานสัมมนา
ใช่ ครับ ครับ
ที่มหาวิทยาลัยทักษิณ
ใช่ฮะที่ห้องประชุมใหญ่
อ่า ฮะก็เลยผมก็ได้เจออาจารย์ที่นั่น
นะ ครับ ต้องขอบคุณพระเจ้านะครับเป็นเป็นอะไรที่พระพระเจ้าจัดเตรียมไว้จริงๆ
ครับครับ
ทำให้ชีวิตผมเริ่มบุกเบิกขึ้นในในทางพระเจ้ามากขึ้น
อืม
เพราะว่าเชื่อว่ามาเฟียมากลายเป็นอาจารย์
ครับ
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย
นี่นี่แหละคือจุดที่คนสนใจมากเลย
<laughs> ครับ
โอ้โห เพราะชีวิตพลิกไปได้ยังไงฮะ
ครับ
เอ่อ จากมาเฟียเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลนี่นะ
ครับ
และกลายมาเป็นอาจารย์สอนสัจธรรม
ครับ
สอน อ่า คุณธรรมให้คนดำเนินชีวิตในทางดี
ครับ ครับ
เนี่ยนะฮะ
นะครับแล้วก็เรียนด็อกเตอร์จนจบด้านศาสนศาสตร์นะครับ
เออ อืม
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มออกไปรับใช้พระเจ้าสร้างคริสตจักร
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้ก็มีคริสตจักรในเครือข่ายอยู่ประมาณสิบเจ็ดแห่งแล้ว
อ่า
นะครับ
ที่อาจารย์บุกเบิกเองเลยใช่ไหม
ที่บุกเบิกนะครับ
โอ้โห
แล้วก็มาถึงวันนี้ก็ต้องบอกว่าโดยพระคุณของพระเจ้าล้วนๆเลย
อืมครับ
โดยโดยกำลังของเราไม่เพียงพอ
ครับ ฮะ ฮะ
แล้วก็ทุกวันนี้ก็ออกไปรับใช้พระเจ้าหนุนจิตชูใจพี่น้องต่างๆตามคริสตจักรต่างๆที่
อืม
กำลังอ่อนกำลัง ห <coughs> รือกำลังจะ ยอมถอยต่อพระเจ้าแล้วก็ไปปลุกให้เขาขึ้นมานะครับ
ครับครับ อืม
แล้วก็สอนพระคัมภีร์ ใน สถาบันพระคริสตธรรมเวสลีย์แห่งนี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆแห่ง
ครับครับ
ครับ
อืมตรงนี้คือจุดที่ผมว่าพี่น้องคริสเตียนในประเทศไทยหรือแม้แต่คนในสังคมหรือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ในภาค รัฐบาลหรือ
ครับ
ในสังคมในก็ดีนะครับต้องให้ความสนใจเรื่องนี้นะอาจารย์นะ
ครับ
ก็คือผมผมเห็นอย่างหนึ่งอาจารย์ก็คือว่า รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยเนี่ยเขาพยายามจะแก้ปัญหาสังคมทำไงให้คนเป็นคนดีทำไงคนคนที่มีพฤติกรรมนิสัยไม่ดีถูกเปลี่ยนแปลงให้เป็นพลเมืองดีในสังคม
ครับ ครับ ครับ
แต่เขาทำกี่ยุคกี่สมัยก็ทำไม่สำเร็จทำไม่ได้แต่คนมาหาพระเจ้ามาเข้าคริสตจักรชีวิตถูกเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
นะเหมือนอาจารย์เนี่ยเป็นเคสกรณีตัวอย่างที่เห็นเด่นชัด
ครับ ครับ
ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่โอ้ถ้าทางรัฐบาลเขารู้ว่ามันมันมีแบบนี้เกิดขึ้นคนมาโบสถ์และชีวิตดีขึ้นเนี่ย เขาควรจะให้การสนับสนุนคริสตจักรอย่างมากเลยนะ
ถูกต้องครับ
ฮะอ่าเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ที่ผมว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยนะฮะปัจจุบันเนี่ยผมก็คิดว่าเห็นอาจารย์ชาตรีหลังจากที่มารู้จักพระเจ้าแล้วก็ได้มีบทบาท
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างมากที่พระเจ้าใช้นะ
ครับ ครับ
ทั้งบทบาทในงานของพระเจ้า
ครับ
แล้วก็บทบาทในงานสังคมธุรกิจด้วย
ธุรกิจ ครับ
ธุรกิจสังคมงานพระเจ้า
ครับ
ตอนนี้งานทางภาคธุรกิจกับงานสังคมของอาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับในงานภาคธุรกิจนะครับก็เรื่องธุรกิจนี่ก็ถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆของประเทศไทย
ครับอาจารย์ทำเกี่ยวกับอะไรฮะ
จากที่วันนั้นไม่ได้ จากที่วันนั้น ล้มเหลวนะครับแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ อืม
พอมารู้จักพระเจ้าชีวิตก็ได้รับพระพรมากมายไม่ว่าจะทำในเรื่องของตลาดนะครับ
อืม ครับครับ
ทำตลาดที่รกร้างแล้วว่างเปล่าแล้วทำให้เป็นตลาดที่ มีคนมากมายขึ้นมานะอย่างเช่นตลาด
อืม
ด็อกเตอร์ไอทีสแควร์หลักสี่พลาซ่านะครับ ตลาดดีๆรังสิตคลองสองและคลองสามและอีกหลายๆแห่งนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
อืม
พระเจ้ายกชูนะครับในขณะนี้ก็ธุรกิจก็มั่นคงนะครับ
ครับ ฮะฮะ
นำมาสู่การเงินที่มั่งคั่งที่มาจากพระเจ้า
ครับครับ
ไม่ได้มาจากกำลังของเราเองเพราะโดยตัวเราเองคงทำไม่ได้ในหน้าที่ต่างๆมากมายซึ่งวันหนึ่งอาจจะต้องมีประชุมถึงสามที่ในแห่งเวลาเดียวกัน
อืม ฮะฮะ ครับ
นะในส่วนของงานสังคมนะครับก็ ในในวันนี้ก็ยังเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการค้าตลาดนัดจตุจักรนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นอุปนายกสมาคมพ่อค้าไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
อืม
นะครับในส่วนขององค์กร ที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือสังคมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไลออนโรตารี่อะไรต่างๆนะครับและในส่วนของในเรื่องของการศึกษานะครับวันนี้ก็ยังเป็นรองผู้อำนวยการโครงการพัฒนาทุนมนุษย์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะครับ
ครับ ฮะ โอ้ฮะ
เป็นรองเลขาธิการสถาบันวิจัยและพัฒนาการศึกษาไทยจีนอาเซียนนะครับแล้วก็ยังเป็น อาจารย์และที่ปรึกษาของคณะกรรมการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร
กกตใช่ไหม
และ กกตทั้งประเทศเลยนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ายกชูต้องได้มีโอกาสที่ได้ไปประกาศข่าวประเสริฐให้กับกลุ่มต่างๆนะครับรวมทั้ง
ฮะฮะ ฮะฮะ
กลุ่มทหารตำรวจนะครับแล้วก็ กลุ่มอื่นๆมากมายนี่ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมเพื่อให้เราเข้าไปในกลุ่มเหล่านั้นเพื่อที่จะได้ประกาศความยิ่งใหญ่พระองค์ก็มี คนมากมายนะมารู้จักพระเจ้าผ่านการที่เราได้เข้าไปอยู่ในองค์กรต่างๆที่เราได้เข้าไปในนั้นด้วยนะครับ
ครับ ครับ โอ้เนี่ยฮะพี่น้องที่รักฮะก็คือผมผมคิดว่าเป็นจุดที่พระเจ้าจะได้ใช้นะฮะจากคนคนหนึ่งที่มีวิถีชีวิตอยู่ในมุมเขาเรียกว่าเป็นมุมมืดเลยล่ะฮะถ้าในอดีตสมัยยังไม่รู้จักพระเจ้านะครับอ่าและพอมารู้จักพระเจ้าเนี่ยนะฮะก็กลายเป็นบุคคลที่พระเจ้าได้ใช้อยู่ในหลายบทบาทหลายหน้าที่และเป็นส่วนที่ สำคัญที่จะนำไปสู่การถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าเนี่ยนะฮะ ก็ต้องถือว่าอาจารย์ก็เป็นตัวอย่างของบุคคลที่ได้มารู้จักพระเจ้าได้มาเชื่อพระเจ้าและเห็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ชัดเจนมากๆเลยนะและเห็นพระเจ้าได้ใช้ชีวิตของอาจารย์นะครับ
ครับ ครับ ครับ
นะก็ต้องขอบคุณอาจารย์อย่างมากสำหรับวันนี้ที่ได้คุยกันในช่วงเวลาสั้นๆนะฮะ
ครับ ครับครับ
ขอพระเจ้าอวยพรครับอาจารย์
พระเจ้าอวยพรครับ
ครับครับสวัสดีครับ เป็นไงฮะ นี่แหละฮะชีวิตของคนหนึ่งคนที่ได้รับข่าวประเสริฐของพระเจ้า ได้กลับใจเชื่อ แล้วก็ ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะ เป็น ก็ถือว่าเป็นเคสตัวอย่างนะอาจารย์ชาตรีนี่ก็ถือว่าเป็นเคสตัวอย่างที่สำคัญอันหนึ่งที่เห็นว่าเมื่อกลับใจมาเชื่อพระเจ้าชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น และใครก็ตามในโลกนี้ถ้าเราให้เขาได้มารู้จักพระเจ้าชีวิตเขาก็จะถูกเปลี่ยนแปลงนะคนที่เคยติดเหล้าติดการพนันติดยาเสพติดนะคนที่เคยเตะภรรยาอัดใส่ข้างฝาเนี่ยนะครับมาเชื่อพระเจ้ารับรองเลยฮะชีวิตจะถูกเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเหมือนกรณีที่เราได้เห็นในอาจารย์ชาตรีนี่นะครับดังนั้นพี่น้องเห็นหรือยังว่านี่คือเหตุที่เราจำเป็นจะต้องช่วยคนให้ได้รับข่าวประเสริฐของพระเจ้ามากที่สุดช่วยเขาให้ได้รับพระพรสิ่งดีนะ เพราะตราบใดถ้าคนไม่ได้รู้จักพระเจ้านั้นชีวิตที่อยู่ในความบาปไม่มีทางเลยที่จะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ ต่อให้เอาคุณธรรมจริยธรรมหลักคำสอนดีๆกฎเกณฑ์ศาสนาหรือกฎศีลธรรมใดๆแม้จะดีขนาดไหนไปสอนไปทำไปให้เขาทำเขาก็ทำไม่ได้ฮะจะห้าข้อสิบข้อหรือกี่ข้อก็ทำไม่ได้ เพราะคนเป็นคนบาปไม่มีทางที่จะทำสิ่งที่ตรงข้ามกับความบาปได้เพราะยังไงคนมันก็ยังต้องทำบาปอยู่ดีนะครับ แต่จะให้คนเลิกทำบาป และก็ทำสิ่งดีงามเนี่ยนะครับก็ต้องเอาบาปออกไปจากเขา จะเอาบาปออกจากเขาได้ยังไงถ้าไม่พาเขามารู้จักกับพระเจ้านะเมื่อเขาได้มารู้จักพระเจ้าได้เชื่อพระเจ้านั้นคือการที่บาปถูกไถ่ถูกยกออกไปชีวิตก็ต้องดีขึ้นนะครับ อ่ะไหนๆผมก็ได้มาเยี่ยมอาจารย์ชาตรีที่สถาบัน พระคัมภีร์แห่งนี้นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนพระคัมภีร์สถาบันเวสลีย์นะครับ ก็ถือโอกาสได้พูดคุยกับเหล่านักศึกษาที่มาเรียนในเทอมนี้สักหน่อยแล้วกันนะครับเชิญเลยครับ วันนี้ก็ได้มาพบปะกับพี่น้องเพื่อนผู้รับใช้นักเรียนนักศึกษานะที่มาเรียนพระคัมภีร์อยู่ในเทอมนี้นะฮะไม่ทราบว่าพี่น้องมาจากที่ไหนยังไงกันบ้างนะฮะ ให้อาจารย์สมศักดิ์แนะนำสักนิดหนึ่งดีไหมฮะอาจารย์
ครับนักศึกษาที่มาเรียนที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาจากทั่วประเทศนะครับมาจากทุกภาคของทั่วประเทศ
ภาคเลยใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
เหนือใต้อีสานครบมีหมดเลยนะ
ครับผมครับ
อ๋อมาเรียนที่นี่เนี่ยก็คือว่ามามามาอยู่มากินแบบไหนยังไงครับอาจารย์
ก็ที่นี่ก็จะมีอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือที่อยู่ในกรุงเทพก็คือจะไปกลับ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็คนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ส่วนใหญ่ก็จะมาพักที่นี่ครับผม
อ๋อครับครับมีที่พักเลยนะฮะ
ครับผม
ครับครับ
ดิฉันไม่ได้เป็นรุ่นแรกนะคะแต่ก็ได้มาเรียนที่นี่ประมาณห้าปีแล้วค่ะ
ฮะฮะ ห้าปีแล้ว
ดิฉันมาจากเชียงใหม่
เชียงใหม่เลยโอ
ค่ะมาจากเชียง้ใหม่ค่ะ
ครับครับ
ก็มาที่นี่ ก็ มาพัฒนาชีวิตค่ะ
อ๋อฮะฮะ
ในการรับใช้นะคะ
ครับครับ
ค่ะ มีอะไรหลายอย่างค่ะที่พัฒนาในการชีวิต
ครับ
ที่การรับใช้พระเจ้าจากที่นี่ค่ะสถาบันเวสเล่เป็นที่มาฝัดล่อนซึ่งกันและกันค่ะ
อืม ฮะฮะ ฮะ ครับ
มาปรับปรุงแก้ไขในข้อบกพร่องที่นี่มากมายนะคะ เป็นสถาบันที่เสริมสร้าง นักศึกษานะคะ เป็นบุคลากรของพระเจ้าที่มีคุณภาพ
โอ้ฮะ
ที่ส่งต่อไปคริสตจักรคือพระกายที่เราร่วมรับใช้อยู่ค่ะ
อืมอย่างอาจารย์อ้อยที่เรียนห้าปีเนี่ยหมายถึงว่าต้องเดินทางไปกลับไหมหรือว่าอยู่ห้าปีนี่คืออยู่อยู่ที่นี่ตลอดเลย
เดินทางไปกลับค่ะ เพราะสถาบันเวสเล่เดือนหนึ่งเขาจะให้เรียนสามวันครึ่งค่ะ
แล้ว โอ้โห
ค่ะ เช้าวันอังคารมาค่ะ เย็นวันศุกร์ก็กลับค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์เรียนแล้วก็จะไปรับใช้บุกเบิกอะไรที่ที่เชียงใหม่ฮะ
คือ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าก็เปิดคริสตจักรให้นะคะ
อ่ะ
คือเริ่มต้นก็มีพี่น้องประมาณเก้า เก้าชีวิตค่ะ คริสตจักรบ้านถวายอำเภอหางดงค่ะ
ยังไงครับ
สรยุทธ์งามสันเทียครับมาจากคริสตจักรพระกิตติคุณสมบูรณ์ท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรีนะฮะ
ครับ
ครับ
สิ่งที่ ได้มาเรียนที่นี่ก็คือว่าอยากพัฒนาการรับใช้ ในการรับใช้พระเจ้าเพราะว่า
ครับ อืม
ผู้รับใช้พระเจ้าต้องมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
ครับ อ่ะ
ว่ามาที่นี่สถานที่แห่งนี้ก็ได้ให้ความรู้
ครับ
ให้พระคำของพระเจ้า
เป็นศิริบาลอยู่แล้วหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับเป็นศิษยาภิบาลเป็นศิษยาภิบาลอยู่แล้ว
โอ้ศิริบาลอาจารย์สรยุทธ์
ครับผม
ครับ
ก็สิ่งที่พอหลังจากที่มาเรียนที่นี่ทำให้เราเพราะว่าที่นี่เป็นคณาจารย์ทุกท่านเนี่ย ล้วนแล้วแต่มี ความรู้ความสามารถในการที่จะแบ่งปัน ประสบการณ์แล้วก็พระวจนะของพระเจ้ามีทั้ง ผู้รับใช้คนไทยแล้วก็มีทั้งผู้รับใช้พี่น้อง เกาหลี
ครับ
ที่ที่มาสอนเรา
อืม
ฉะนั้นเราก็ได้เห็นแบบอย่างของผู้รับใช้พระเจ้าแล้วก็ได้ ได้รับมุมมองจากผู้รับใช้พระเจ้าที่มีประสบการณ์
ครับ
มาแล้วก็มาแบ่งปันแล้วก็มาให้ ความรู้กับเราในการที่จะเราจะรับใช้รับไม้ผลัดช่วงต่อไป
อืม ครับ
เอเมน
กับผู้อาวุโสหลายๆท่าน
อืม
ที่ที่มาสอนเรา
ขอบคุณมากนะครับก็เอาละฮะก็นี่คือตัวอย่างของ
ครับ
พี่น้องเพื่อนผู้รับใช้นะที่ได้มาเรียนพระคัมภีร์ในสถาบันพระคริสตธรรมเวสลีย์แห่งนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะฮะให้ประสบความสำเร็จในการรับใช้พระเจ้า
ครับขอบคุณมากครับ